4 เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ 2 ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ 3 นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ 4 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน อยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ โค้ดส่วนลดประจำเดือนกุมภาพันธ์ 23HSFU ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะพี่ตุกกับพี่เด้ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 10 คู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะแฟนบาสชาวไทยโดยเฉพาะแฟนๆ Golden State Warriors กับ LA Lakers นะคะช่วงนี้ก็จะยิ้มหวานกันหน่อยเพราะว่าชนะรัวๆเลย การแข่งขันในวันนี้ผลงานเด่นๆของนักกีฬามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ ช่วงนี้พออารมณ์ดีแล้วเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะช้อปปิ้งเพื่อนๆสามารถ support สปอนเซอร์ของพวกเรา Hoop Station ได้เลยค่ะ และโค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะ 23HSFU ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อสินค้าราคาปกติลด 10%สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่ผลงานเด่นๆของนักกีฬาเรามาอัปเดตข่าวคราวกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวเซ็งๆของแฟนๆซิกเซอร์ค่ะ เป็นข่าวของโจเอลเอมบีค่ะเป็นยังไงบ้างคะมิเน่
ครับล่าสุดตอนนี้นะครับตัวของโจเอเอมบีร่วมกับทางทีม Sixers ได้มีการพูดคุย และก็พยายามปรึกษากับแพทย์หลายคนนะครับเพื่อพิจารณาทางเลือกในการรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายของตัวเขาที่มันไม่หายไม่ดีขึ้นสักทีก่อนหน้านี้ทางทีมก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบรกการลงสนามให้กับโจเอเอมบีได้พักยาวๆหรือว่าจะเป็นการทำทรีทเมนต์หรือว่าจะเป็นการฉีดยารักษาทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นจริงๆ ภายในอาทิตย์นี้จะมีการตรวจสอบละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อพิจารณาว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเอายังไงดีโจเอลเอมบีในเกมที่ผ่านมาเขามีเพียงแค่14 แต้มเท่านั้นเองนะครับช่วงควอเตอร์ที่ 4 ก็ไม่ได้ลงสนามเพราะว่าเราเห็นผลงานการเล่นแล้วที่การเคลื่อนตัวต่างๆมันแย่จริงๆครับการเล่นเกมรับก็ไม่ไหวและนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของตัวเขานะครับตั้งแต่ปี 2021 ที่เจ้าตัวไม่สามารถทำแต้มเกิน 15 แต้มได้ 2 เกมติดแบบนี้นี่มันคือสัญญาณที่เห็นกันชัดเจนมากๆเลยนะครับมาไปกว่านั้นในฤดูกาลนี้ยามที่ Big Three ของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นโจเอเอมบีดพอลจอชหรือว่าจะเป็นไทริสแม็กซี่ลงสนามพร้อมๆกันมันควรจะมีผลงานที่ดีแต่กลับกลายเป็นว่าชนะแค่ 7 แพ้ไปถึง 8 ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นฤดูกาลที่เซ็งแทนแฟนๆ Sixers มากๆเลยครับ
เซ็งจริงค่ะ ขนาดตูนไม่ใช่แฟนทีมซิกเซอร์นะตูนฟังแล้วยังเซ็งแทนเลยค่ะ แล้วมินเอ๊คิดว่าการเดินหน้าต่อไปของซิกเซอร์เนี่ยเขาควรจะทำอย่างไรดีคะ
ก็อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับว่าในฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่เซ็งจริงๆฤดูกาลของพวกเขามันไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริง คนที่น่าได้รับความชื่นชมมากที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือไทริสแม็กซี่เขาแสดงผลงานให้เห็นนะครับว่าเขาคือตัวอนาคตอย่างแท้จริง และในคำถามที่แอดมินตูนถามนะครับว่าหลังจากนี้ Sixers ควรจะทำยังไง หลังจากนี้เนี่ยทาง Sixers ควรจะต้องเบรกโจเอล เอมบีดจริงๆครับแม้ว่าพวกเราจะไม่อยากเป็นแบบนั้น เพราะว่าส่วนตัวพวกเรากำลังจะพาแฟนๆไปรับชมโจเอล เอมบีดในสนาม
ค่ะ
แต่การบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันเกินเยียวยามากๆนะครับยิ่งเล่นมันจะยิ่งดูแย่ลงไปอีกการบาดเจ็บมันอาจจะหนักขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้ควรจะเบรกหาทางรักษาจะต้องผ่าตัดก็ต้องผ่าตัดครับเพื่อจะได้กลับมาแล้วก็เข้มแข็งพร้อมสมบูรณ์จริงๆในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ และหลังจากนี้ก็ควรจะต้องแพ้ให้มากเยอะๆนะครับแล้วก็ไปลุ้นหวย draft พอพูดถึงลุ้นหวย draft เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับรวมไปถึงคอมเมนต์เมื่อคืนอ่านแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆยังคงสับสน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Sixers เนี่ยไม่มีสิทธิ์ draft นะครับเขายกไปให้กับทาง OKC Thunder แต่มันมีการปกป้องอันดับ1ถึง6หมายความว่าถ้าเกิดยังสิทธิ์ draft มันคงอยู่ในอันดับ1ถึง6สิทธิ์อันนี้เนี่ยจะยังคงเป็นของ Sixers แต่ถ้าเกิดเป็นอันดับ 7 เป็นต้นไปครับ 7 8 9 10 ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้จะเป็นของ OKC Thunder ทันที ดังนั้นเพื่อนๆลองคิดตามกันดูนะครับ เปิดตารางใน NBA App นะครับ ดูจากท้ายตารางนับขึ้นมานะครับ ปัจจุบันตอนนี้ทาง Sixers เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 6 บ๊วยที่สุดของลีกนะครับนับจากท้ายตาราง อันดับ 6 บ๊วยที่สุดของลีกตอนนี้เนี่ยหมายความว่าทีมของพวกเขามีโอกาสที่จะรักษาสิทธิ์ draft ที่ให้ OKC Thunder ไป 46% เท่านั้นเอง ยังไม่ถึง 50 ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นั่นหมายความว่าจะต้องแย่กว่านี้ครับ จะต้องไปอยู่ผลงานเนี่ยจะต้องไปอยู่ในระดับที่ตอนนี้ Raptors ยังคงอยู่ครับเป็น top 5 บ๊วยของลีก เพราะว่าถ้าเกิดชนะมากไปกว่านี้นะยังโชคดีเกมเมื่อวานเนี่ยแพ้ Brooklyn Nets มันก็เลยทำให้อันดับยังคงทรงๆอยู่ทำให้ Brooklyn Nets เนี่ยแซงขึ้นไปเป็นอันดับ 7 ของท้ายตารางนะครับ แบบนี้เนี่ยโอกาสมันจะยิ่งน้อยลงไป ถ้าเกิด Sixer แพ้ต่อเนื่องนะครับและผลงานไปอยู่แทน Raptors ในปัจจุบันตอนนี้ไปอยู่ใน top 5 ท้ายตารางเนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสนะครับที่จะรักษาสิทธิ์ draft ที่ให้กับ OKC Thunder ไปทะลุ 60%ดังนั้นต้องมาดูนะครับ ถ้าเกิดผลงานชนะดีขึ้นไปเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้โอกาสในการเอาสิทธิ์ draft กลับมาเป็นของตัวเองเนี่ยน้อยลงไปน้อยลงไปตอนนี้ 46%เพราะว่าอยู่อันดับ top 6 ท้ายตารางอยู่ที่ 46%ถ้าเกิดผลงานต่ำกว่านี้มีโอกาสมากขึ้น เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นฝ่ายบริหารจะคิดยังไง เพราะว่าฤดูกาลมันไม่มีลุ้น ลุ้นเข้าสู่พื้นที่ play-in ยังทำได้ไหมต้องบอกว่าทำได้ เพราะว่าทางชิคาโกบูลส์เองเขาก็ลุ้นหวย
ค่ะ
draft เช่นเดียวกัน แต่พอเข้า play-in ไปแล้วเนี่ยจะถามว่า Sixers จะเข้าไปเพื่ออะไร เข้าไปเพื่อที่จะไปแพ้ตกรอบหรือว่าแพ้ใน play-in และสิทธิ์ draft ของตัวเองก็หลุดไปให้กับ OKC Thunder แบบนี้มันไม่มีประโยชน์ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆถามแบบคำถามที่แอดมินตูนถามมาเนี่ยนะครับ ส่วนตัวก็ขอเลือกแพ้ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อเอาสิทธิ์ draft ของตัวเองคืนมาให้จงได้
กลายเป็นว่าตอนนี้โชคดีที่แพ้นะซิกเซอร์ค่ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยซิกเซอร์คือ championship favorite นะ แต่กลับกลายมาตอนนี้ค่ะ กลายเป็นทีมลุ้นหวย draft เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อค่ะเหลือเกินนะคะ ว่าในช่วงปิดฤดูกาลพวกเขาไม่เคยมองไม่เคยสนใจสิทธิ์ draft ของพวกเขาปี 2025 ปกป้อง 1-6 อันดับที่ให้ OKC Thunder ไปเลยเพราะว่าพวกเขาคงไม่คิดค่ะว่าจะมีผลงานแย่ขนาดนี้ โอ้โห ทุ่มนะคะ เอาตัวนักกีฬาเข้ามาเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เพื่อสร้างทีมที่แบบแลดูแข็งแกร่งมากๆ แต่กลับกลายมาเป็นสภาพนี้ได้ค่ะ พวกเขาก็ควรจะมองไปถึงอนาคตฤดูกาลข้างหน้าจริงๆนะคะที่ตัวหลักกลับมาแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ
ใช่
ทีนี้ค่ะเราไปต่อกันที่ผลงานแล้วก็นักกีฬาเกมเด่นๆในวันนี้กันเลยค่ะเอมิเน่
งั้นขอเริ่มกันที่นิวยอร์กนิกส์นะครับวันนี้พวกเขาเดินทางไปเยือนบอสตันเซลติกส์นิวยอร์กนิกส์เนี่ยเพิ่งแพ้คลิฟแลนด์คาวาเลียร์แบบเละเทะเลยนะครับห่างกันระดับ37แต้มวันนี้เจอกับเซลติกส์ก็ตั้งใจครับที่อยากจะต่อสู้แสดงผลงานให้แฟนๆได้เห็นว่าทีมของพวกเขาเนี่ยก็มีดีเหมือนกันนะ แต่กลับกลายมันเป็นไม่ใช่แบบนั้นนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาของนิวยอร์กนิกส์มากๆยามที่เจอกับทีมระดับ top three ของลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง OKC Thunder Boston Celtics หรือว่าจะเป็น Cleveland Cavaliers เจอกับ3ทีมนี้ทีไรเนี่ยนิวยอร์กนิกส์ฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะเลยนะครับวันนี้ต้องการที่จะเปลี่ยนอยากจะชนะสักครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับยังไม่สามารถจะถอนคำสาปได้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้นะครับทั้งเกมเนี่ยนิวยอร์กนิกส์มีโอกาสนำเซลติกส์เพียงแค่30วินาทีเท่านั้นเองนำเพียงแค่แต้มเดียว ในเวลาไม่เกิน30วินาทีหลังจากนั้นโดนเซลติกส์มาเป็นชุดๆเลยครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมนะครับวันนี้ผลงานยังคงยอดเยี่ยม25 แต้ม 10 rebound กับ 9 แอสซิสต์นะครับเกือบจะเป็น triple double ในฤดูกาลนี้เกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 3 ที่เจสันเททัมแล้วก็เซลติกส์เจอกับนิวยอร์กนิกส์เจสันเททัมในยามที่เจอกับนิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลนี้นะครับเฉลี่ย 34 แต้มต่อเกมสูงส่งมากๆเลย เททัมฟอร์มดีต่อเนื่องไม่ใช่คนเดียวนะครับยังมีคนอื่นๆด้วยอย่างเจเรนบราวน์วันนี้ก็ดีนะครับ24 แต้ม 8 rebound นะครับปอซิงกิสอีก 15 แต้ม 7 rebound ทั้งที่ทั้ง 3 คนนี้นะครับที่พูดถึงมันเนี่ยยิง 3 คะแนนไม่ดีด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเขายังมีเดอริกไวท์อีกคนหนึ่งวันนี้เดอริกไวท์นี่แม่นมากๆเลย 19 แต้ม 9 rebound 7 แอสซิสต์นี่ก็เกือบจะเป็น triple double ยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูกนะครับระดับ 83% ประสิทธิภาพสูงส่งมากๆยิงลงไปแต่ละลูกเนี่ยแฟนๆนิกส์ถึงกับเซ็งโอ้โหลงอีกแล้วเหรอ เดริกไวท์แม่นมากๆครับนิวยอร์กนิกส์ในเกมวันนี้แม้ว่าจะได้จอชฮาร์ตกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึง OG อนูโนบีด้วยตัวหลักทั้ง 5 คนอยู่กันครบๆก็ยังไม่ไหวครับเซลติกส์จัดการไปสบายๆ118-105เซลติกส์ชนะ 5 เกมติดแล้วนะครับในขณะที่นิวยอร์กนิกส์ยามที่เจอกับทีมระดับ top 3 ของลีกนะครับก็แพ้อย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะ OKC Celtics หรือว่าจะเป็น Cleveland Cavaliers แพ้ 7 เกมรวดแล้วครับทีนี้เราไปต่ออีกคู่หนึ่งนะครับที่โดนกดอยู่แบบสนิทเลย วันนี้ก็คือ Pacers ครับรับการมาเยือนของ LA Clippers LA Clippers ในเกมวันนี้พวกเขาไม่มี Norman Powell นะครับที่เจ็บบริเวณเข่าซ้ายนิดหน่อยทางทีมก็ให้เบรกไปก่อนแล้วก็คาวายเลเนตอีกหนึ่งคนนะครับที่เจ็บบริเวณเท้าซ้ายครับ อีกจุดหนึ่งก็คือพรุ่งนี้เนี่ย LA Clippers จะมีการแข่งขันต่อเนื่องนะครับเป็นการแข่งขันแบบ2วันติดทางทีมก็เลยอาจจะเบรก2คนนี้ไปด้วยเป็นการเฝ้าระวังไปแบบนี้ก็เลยเรียบร้อยครับเจอไทริสแฮร์ริเบอร์ตันนะครับวันนี้กด double double เป็นครั้งที่16ของตัวเองในฤดูกาลนี้ครับนั่นคือ 29 แต้มกับ 12 แอสซิสต์นะครับยิง 3 คะแนนไป 4 ลูกวันนี้ชิลๆมากเลยแม้ว่าเจมส์ฮาร์เดนของ LA Clippers จะทำเต็มที่นะครับวันนี้ 31 แต้ม 7 rebound 11 แอสซิสต์นี่ก็ double double เช่นเดียวกันเกือบจะเป็น triple double ด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่ไหวเพราะว่าวันนี้ Pacers เนี่ย มีผู้เล่นถึง 7 คนนะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ 10 แต้มเพเซอร์สก็เลยเอาชนะไปสบายๆครับ 129-111 เพเซอร์สตั้งแต่เข้าสู่ปี 2025 นี้นะครับพวกเขามีผลงานดีที่สุดของลีกเลยนะครับชนะ 16 แพ้แค่ 5 ไม่ธรรมดาครับเพเซอร์สตอนนี้
เราเห็นซิกเซอร์ที่น่าผิดหวังนะคะ เราขยับไปดู Detroit Pistons ค่ะ ที่ฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกิน เดินทางไปเยือน Atlanta Hawks นะคะ แล้วเพื่อนๆดูผลงานของเคทแคนนิงแฮมสิคะ สุดจริงๆเลย โดยเฉพาะครึ่งแรกค่ะ กดไปถึง 29 แต้ม 5 rebound 10 assist ยิง 3 ไป 6 ลูก เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่เคทสามารถทำ double double ได้ภายในช่วงครึ่งแรกค่ะ จบเกมจัดไป 38 แต้ม 7 rebound กว่าอีก 12 assist ยิง 3 ไปอีก 7 ลูกระดับ 70%นี่ขนาดเจอไดสันดาเนียลนะคะ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับแบบเหนียวแน่นมากๆ
ใช่
เคสยังแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ วันนี้ทั้ง 2 ทีมมายิงกันดีมากๆ แต้มสูงมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะก็เป็น Detroit Pistons ที่สามารถเอาชนะไปได้ 148-143 Pistons ตอนนี้ชนะ 6 เกมติดแล้วค่ะ มีลุ้นเข้าสู่ Play-off ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 ค่ะ ยอดเยี่ยมจริง
ครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเคทแคนนิงแฮมถึงติดออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าผลงานดีจริงๆพอพูดถึงการติดออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตนะครับอีกคนหนึ่งที่มีผลงานที่ดีในเกมวันนี้นั่นก็คือไทเลอร์ฮีโร่นี่ก็ติดออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตเช่นเดียวกันวันนี้เขานำทีมไมอามี่ฮีทเดินทางไปเยือนมิลวอกกี้บัคส์นะครับ และจริงๆในเกมวันนี้เนี่ยทางไมอามี่ฮีทก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมด้วยซ้ำไปได้ไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยแหละครับกดคนเดียวถึง 40 แต้ม 7 rebound 11 แอสซิสต์นะครับเป็น double double แม้ว่าในเกมวันนี้ไทเลอร์ฮีโร่จะยิง 3 คะแนนไม่ค่อยดีนะครับแต่การเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลยในขณะที่แบม อเดบาโยหรือว่าจะเป็นแอนดรูว์วิกกินส์ครับทั้ง 2 คนก็ทำได้ดีมีเกมระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้ทั้ง 2 คนแต่ต้านไม่ไหวจริงๆนะครับมาเจอพลพรรคของ Milwaukee Bucks ครับมาเร่งในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะ quarter ที่ 4 ช่วงที่ไทเลอร์ฮีโร่ยิง 3 คะแนนไกลนะครับตีเสมอได้เป็น 109-109 หลังจากนั้น Milwaukee Bucks เนี่ย run ชุดใหญ่เลยนะครับ 11-4 แบบนี้ต้านไม่ไหวจริงๆครับในท้ายที่สุด Milwaukee Bucks สามารถเอาชนะไปได้ 120-113 วันนี้เดมเนี่ยจัดไป 28 แต้ม 8 แอสซิสต์นะครับยิง 3 คะแนนไปอีก 5 ลูกพญากวางยานิสอันเทเตกุมโป 23 แต้ม 16 rebound กับ 7 แอสซิสต์นี่ก็ครบเครื่องมากๆจุดหนึ่งของเกมในวันนี้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับนั่นคือแต้มจากทัพสำรอง วันนี้แต้มจากทัพสำรองของ Milwaukee Bucks เนี่ยทำได้ถึง 34 แต้มในขณะที่ทาง Miami Heat มีเพียงแค่ 12 แต้มเท่านั้นเองนะครับห่างกันเกือบ 3 เท่าแบบนี้สู้ไม่ไหวครับ Milwaukee Bucks ชนะ 4 เกมติด อีกทีมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือ Orlando Magic นะครับวันนี้ก็ไม่พลาด อย่างที่เจอกับทีมที่ควรจะต้องชนะนะครับเจอกับทีมบ๊วยของลีกอย่าง Washington Wizards วันนี้ Orlando Magic ไม่ยอมพลาดอย่างเด็ดขาดช่วงครึ่งแรกยังพอสูสีอยู่นะครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังช่วง quarter ที่ 3 โอ้โห Orlando Magic เนี่ย run หนีห่างไปเยอะมากๆเลยฟรานวากเนอร์นะครับกับแอนโทนีแบล็กวันนี้คนละ 23 แต้ม 23 แต้มของแอนโทนีแบล็กเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาด้วยนะครับพาโรแบนเคโรวันนี้เบาๆครับ 19 แต้มแมจิกเอาชนะทีมที่ควรจะชนะไปได้นะครับ 110-90 ไลบีดีทรอยต์พิสตันในทีมอันดับ 6 นะครับพื้นที่เพลย์ออฟมาดูกันซิว่าดีทรอยต์พิสตันจะรักษาพื้นที่เพลย์ออฟของตัวเองได้หรือเปล่า
แอดมินเอพูดถึงทีมที่ควรชนะแล้วก็ชนะนะคะ เราขยับไปดูทีมที่ควรชนะแต่ดันแพ้กันบ้างค่ะ นั่นก็คือ Phoenix Suns ของแอดมินเอที่แข่งขันแบบ 2 วันติดนะคะ เดินทางไปเยือน Toronto Raptors Toronto Raptors คือทีมลุ้นหวย draft นะคะแอดมินเอและวันนี้นะคะเดวินบุ๊กเกอร์กับแบร์รี่บิลเนี่ยทำได้ดีมากๆเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
ครับผม
ระดับอย่างน้อย 30 แต้ม แต่ที่ต่ำกว่ามาตรฐานอันสูงส่งนั่นก็คือ KD ของ NBA เนี่ยแหละค่ะทำไปแค่ 15 แต้มกับอีก 4 rebound field goal 33% 3 คะแนนไม่ลงเลยสักลูกค่ะ เจอ Raptors ตะปบนะคะยิง 3 คะแนนลง 20 ลูกค่ะวันนี้ Phoenix Suns ยิง 3 คะแนนลงไปแค่ 7 ลูกเท่านั้นค่ะ เฉพาะแต้ม 3 คะแนนในห่างกัน 13 ลูกหรือ 39 แต้มแบบนี้ไม่ไหวค่ะ Raptors ชนะขาดเลยค่ะ 127-109 เอาตรงนะ คือตูนก็หมดแต่ยุ่งนู่นนี่อยู่พอเราตูนมาเห็นแต้มตูนตกใจ โอ้โหชนะขาดกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วก็ท้อจริงๆนะครับเรามาปิดท้ายกับเกมที่มีความสุขกับแฟนๆดีกว่านั่นคือ Golden State Warriors นะครับรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ในเกมวันนี้ถือว่ามีความพิเศษหลายต่อหลายอย่างมากๆนะครับเริ่มมาที่เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมแรกในบ้านในสนามเชสเซ็นเตอร์เกมแรกนะครับของ jimmy บัตเลอร์ตั้งแต่ที่เทรดมาและอย่างที่2คือวันนี้เป็นการกลับมาเยือนทีมเก่านะครับของเคลย์ทอมสันเป็นครั้งที่2ของตัวเขาตั้งแต่ที่ย้ายทีมไปและสุดท้ายครับหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้จะมีพิธี retire หมายเลข9นะครับเสื้อแข่งของอังเดร อิกูดาลาตัวหลักสำคัญอีกหนึ่งคนครับตั้งแต่ที่คว้าแชมป์มา4สมัยเริ่มเกมมาในวันนี้เนี่ยทั้ง2ทีมถือว่าออกตัวพอๆกันนะครับเสมอกันอยู่ที่9-9 แต่หลังจากที่เสมอกัน9-9 ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Golden State Warrior รันชุดใหญ่มากๆเลยครับ24-9 ก็เลยทำให้จบควอเตอร์แรกเนี่ยนำห่าง15 แต้มด้วยความรวดเร็วมากๆเลยแป๊บเดียวเท่านั้นเองพอเข้าสู่ช่วงควอเตอร์ที่2หนีห่างออกไปอีกระดับ23 แต้มครับสบายๆเลย Dallas Mavericks วันนี้ได้ PJ Washington นะครับแล้วก็ Kyrie Irving ครับคนละ17 แต้มแต่มันก็ห่างกับความเป็นจริงที่มันห่างกันมากๆเกินไปนะครับเคลย์กลับมาเยือนครั้งที่2ในวันนี้แต้มไม่ได้ร้อนแรงแบบเกมที่ผ่านมาเกมแรกที่เจอกันนะครับวันนี้ทำได้เพียง11 แต้มเจอสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยแหละครับคู่หูคนเก่าของเคลย์ทอมสันครับยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในเกมวันนี้จัดไป30 แต้ม4 rebound กับ7 แอสซิสต์วันนี้เราจะเห็นโอ้โหกระบวนท่าของ steph เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการลุยซ้ายยิงระยะกลาง floater มุมข้างเข้าไปวางบอลเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษทุกอย่างวันนี้ steph โชว์ความหลากหลายครับดูดีมากๆเลยและที่สำคัญซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ตัวจริงทั้ง5คนของ Golden State Warriors ไม่มีใครลงสนามเกิน30 นาทีเลย steph ในวันนี้เนี่ยลงยังไม่ถึง29 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนี่คือแบรนดอนโพเชมสกี้ ในเกมวันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ทำผลงานของตัวเองดีอย่างต่อเนื่องมากๆเลยว่าจะเป็นการยิงการทำแต้มและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ rebound วันนี้เขาทำไป 17 แต้ม 13 rebound เป็น double double คนเดียวของเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่ของทีม Golden State Warriors เป็นคนเดียวของเกมการแข่งขันในวันนี้และ 13 rebound เนี่ยถือว่าเป็นการ rebound ที่มากที่สุดในชีวิตของตัวเขาด้วย แล้วก็มากที่สุดในเกมการแข่งขันวันนี้เช่นเดียวกัน ตัวเล็กกว่าเขาเลยนะแต่ก็ทำได้ดีมากๆนี่หัวใจของทีมหัวใจของ
ใช่ ค่ะ
โพเชมสกี้เนี่ยทุกคนเห็นกันดีโดยเฉพาะเกมรับ ดัก tag ดักฟาวเป็นว่าเล่นเลยโมเสสมูดดี้เดรมอน green วันนี้ก็มาดีไหลลื่นมากๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เราก็ต้องมองย้อนกลับไปคนหนึ่งครับที่เข้ามาใหม่และเกมมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นั่นคือ jimmy บัตเลอร์ การเล่นของตัวเขายังคงมีผลกับเกมการแข่งขันของ Golden State Warriors มหาศาลมากๆนะครับวันนี้ 18 แต้ม 3 rebound 5 แอสซิสต์ได้ยิงลูกโทษทั้งหมด 8 ครั้งเก็บลงครบเรียบ 100% 8 ลูกเต็มเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 6 ในยูนิฟอร์มของ Golden State Warriors สำหรับ jimmy บัตเลอร์เพื่อนๆลองคิดดูนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเขายิงมีโอกาสได้ยิงลูกโทษทั้งหมด 55 ครั้ง เฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 9.1 ครั้งต่อเกมแล้วก็ยิงลงเฉลี่ย 8.2 ครั้งต่อเกมแทบจะไม่พลาดเลยในท้ายที่สุด Golden State Warriors วันนี้ชนะสบายง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับ 126-102 เสมอกันไปในซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-2 แต่อยากให้เพื่อนๆมองลึกลงไปนะครับ ตั้งแต่ที่ Golden State Warriors ได้ jimmy บัตเลอร์มาตอนนี้ทีมของพวกเขาชนะ 5 แพ้ 1 และตั้งแต่ All Star ผ่านมาทีมชนะ 2 เกมติดและเป็นชัยชนะที่ชนะระดับอย่างน้อย 20 แต้มขึ้นไปทั้งสิ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับ ก่อนที่จะได้ jimmy บัตเลอร์มาค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของพวกเขาอยู่ที่ 111.5 แต้มต่อเกมก็อยู่ในอันดับที่ 20 ของลีกซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำกลางๆยังไม่พอต่ำลงไปข้างล่างด้วยซ้ำไปแต่พอได้ jimmy บัตเลอร์กลับเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้ทีมของพวกเขาขึ้นมาอยู่ใน top 10 ของลีกครับตอนนี้มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 120.2 แต้มต่อเกมแค่การทำแต้มยังไม่พอนะครับการแอสซิสต์ในภาพรวมทุกอย่างครับมันไหลลื่นมันดูดีมากๆเลยในช่วง 6 เกมที่ผ่านมาเนี่ยแอสซิสต์รวมๆแล้ว300 กว่าครั้งได้
อืม
340 กว่าครั้งถ้าเกิดจำไม่ผิด จุดนี้เนี่ยต้องให้เครดิต jimmy บัตเลอร์เป็นแกนหลักสำคัญเลยที่ทำให้เกมมัน flow ขนาดนี้ และจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับมันเห็นกันชัดเจนมากๆเลยนั่นคือค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของ steph นะครับจาก 22.7 แต้มในช่วงที่ตั้งแต่ได้ jimmy บัตเลอร์เข้ามาเนี่ย
อืม
แต้มเฉลี่ยของสเตฟเฟนเคอรีเพิ่มขึ้นมาเป็น 28.8 แต้มต่อเกมนะครับนี่ถือว่าสุดๆจริงๆวันนี้ก็กดไปอีก 30 แต้มเป็นอย่างที่ตัวของเขาบอกจริงๆนะครับตั้งแต่ที่ได้ jimmy บัตเลอร์เข้ามาเนี่ยมันทำให้เกมของตัวเขาง่ายขึ้นมันเหมือนตัวประกบของทีมตรงข้ามต้องพะวงอะไรหลายต่อหลายอย่างการ flow บอลต่างๆนะครับแล้วก็เห็นนะวันนี้เนี่ย steph ก็มีความสุขเช่นเดียวกันแฟนๆในสนามก็มีความสุขทุกอย่างดูดีไปหมดเลยสำหรับ Golden State Warriors ในเวลานี้
จริงเลยค่ะมินเน่และที่ชัดเจนมากๆแล้วคือการยิงลูกโทษเนอะเพราะตอนนี้ยิงลูกโทษแม่นกันแล้วแถมยิงลูกโทษได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ
จริงครับ
ทีนี้ค่ะแฟนๆก็ถามมาเยอะนะคะ ถึงโจนาธานคูมิงกานะคะว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาทำการซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมแล้วค่ะ และในอาทิตย์นี้ก็จะมีการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ น่าจะกลับมาได้อีกไม่นานค่ะ พอหลังจากจบการแข่งขันค่ะก็เข้าสู่พิธีการ retire หมายเลข 9 ของอังเดรอิกูดาล่าขึ้นสู่ขื่อหลังคาค่ะ นี่คือกุญแจสำคัญอีกคนหนึ่งนะคะ ในการร่วมพาทีมเป็นแชมป์ 4 สมัย แถมคว้า Final MVP ในปี 2015 ด้วย ในตอนนั้นค่ะ เอามาเล่นเกมรับ เอามาชนกับเลบรอนเจมส์จนเลบรอนเจมส์ปวดหัวเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ iggy ด้วย ตั้งแต่นี้ต่อไปค่ะ จะไม่มีใครใน Golden State Warrior ที่สามารถใส่หมายเลข 9 ได้อีกแล้วค่ะ ทีนี้เราขยับไปดูตารางอันดับในตอนนี้กันหน่อยค่ะ จะได้มาช่วยลุ้นกันพร้อมๆกันนะคะเพื่อน ฝั่งตะวันออก top 3 ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยังคงเป็น Cleveland Cavaliers Boston Celtics และก็ New York Knicks แต่อันดับ 4 Pacers กับอันดับ 5 Milwaukee Bucks ที่คือไล่จี้กันมันมากๆ ขยับมาดูฝั่งตะวันตกค่ะ OKC Thunder ยังคงยึดอันดับ 1 อยู่ชิลๆเลยนะคะ แต่ว่าอันดับ 2 ค่ะ Memphis กับอันดับ 3 Nuggets ที่เท่ากันเป๊ะเลยตอนนี้ใครแพ้อันดับเปลี่ยนทันที เช่นเดียวกันกับอันดับ 4 ค่ะ LA Lakers กับอันดับ 5 Houston Rockets นะคะนี่ก็บี้กันมันมากๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้ทีมที่เพื่อนๆเชียร์เนี่ยมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผลงานดี